Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการอ่านอีกครั้งหนึ่งในรายการ Read Aloud ค่ะ คุณผู้ชมคะการที่เราอาศัยอยู่ในสังคมปัจจุบันนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ นั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารจึงเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะไม่ว่าจะคิดหรือจะทำสิ่งใดนะคะ สิ่งแรกที่ต้องการนั่นก็คือการหาข้อมูลค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยแล้ว แล้วก็ไม่ว่ากูรูสำนักไหนค่ะ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือหาข้อมูลค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีข้อมูลดีๆสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นมาฝากกันอีกหนึ่งเล่มนะคะ จะบอกว่าเป็นข้อมูลอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าหนังสือที่หยิบมาวันนี้นะคะ มีชื่อว่ากลยุทธ์เด็ดเคล็ดการลงทุนใน SET50 Index Futures ค่ะ ซึ่งมีเนื้อหาตั้งแต่การเริ่มต้นให้ความเข้าใจนะคะ ไปจนถึงวิธีปฏิบัติที่ทำได้จริงค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังครบเครื่องด้วยเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็เคล็ดลับการเก็งกำไรค่ะ การป้องกันความเสี่ยงในการลงทุนอย่างที่นักลงทุนหน้าใหม่และหน้าเก่าไม่ควรพลาดค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ คุณภาคภูมิภาควิสารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามคุณภาคภูมิก่อนเลยว่า
ครับ
อะไรคะที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าในการที่เขียนหนังสือเล่มนี้
ครับก็ผมถือว่าผมค่อนข้างโชคดีนะครับที่ว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยก็เคยมีโอกาสได้ทำงานในธุรกิจหลักทรัพย์นะครับโดยเฉพาะในส่วนของฝ่ายพัฒนาธุรกิจซึ่งดูแลในส่วนของตราสารอนุพันธ์โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งในหน้าที่หลักที่เคยทำในอดีตก็คือการเป็นผู้สอนถ่ายทอดความรู้ให้กับทางนักลงทุนแล้วก็
ค่ะ
บุคลากรของทางบริษัทหลักทรัพย์ในเรื่องของการลงทุนในตลาดอนุพันธ์โดยเฉพาะในตลาด TFEX นะครับ
ค่ะ
พอเรา ถ่ายทอดความรู้หรือสอนไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็เริ่มตระหนักว่าหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในพวกอนุพันธ์พวกนี้มีอยู่น้อยมากเลยในประเทศไทยนะครับก็เลยเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราไม่แบ่งปันความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับผู้อื่นบ้างนะครับก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นในการเขียนหนังสือเล่มแรกขึ้นมานะครับก็อิงกับตัวสินค้าตัวแรกในตลาด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
TFEX นะฮะก็คือใช้ชื่อว่ากลยุทธ์เด็ดเคล็ดการลงทุนใน SET50 Index Futures นะครับ
ค่ะ ค่ะเท่าที่ดิฉันได้เปิดอ่านดูเนี่ยต้องยอมรับว่าเนื้อหาในเล่มเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
ค่ะแต่ว่าคุณภาคภูมิมีวิธีการที่จะอธิบายเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แบบนี้ค่ะมันเป็นการยากสำหรับคุณภาคภูมิไหม
ครับจริงๆเรื่องราวเกี่ยวกับ SET50 Index Futures เนี่ยถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างใหม่สำหรับนักลงทุนไทยนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนมากกว่าการลงทุนในหุ้นปกติที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเขียนหนังสือได้เนี่ยผมเองก็คงจะต้องมีการสอนถ่ายทอดความรู้นักลงทุนหรือคนทั่วไปเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยจนทราบดีว่าต้องอธิบายอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
คนถึงจะเข้าใจ นะครับคือการเขียนหนังสือเนี่ยมันยากกว่าการสอนสดหลายเท่านะเพราะว่า
ค่ะ
เวลาที่ผมสอนสดเนี่ยเราดูออกว่าคนฟังเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ค่ะค่ะ
อาจจะแสดงออกจากสีหน้าอาจจะมีการถามกลับมาว่าผมยังไม่เข้าใจตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้
อืม ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นลักษณะของ two way communication
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาที่เราเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็น one way communication
อืม
ผมมีโอกาสเขียนแค่ครั้งเดียวและต้องเขียนให้อ่านครั้งเดียวแล้วเข้าใจเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันยากกว่าหลายเท่านะฮะถ้าคนอ่านไม่เข้าใจก็ถามหนังสือไม่ได้ถูกไหมฮะเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เวลาที่เขียนเนี่ยมันก็ยากตรงที่ว่าพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องอ่าน
อืม ค่ะ
proof read อีก 2-3 รอบ
อื
คือพยายามคิดว่าถ้าผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเนี่ยมาอ่านเนี่ย
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
พยายามตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อคนที่อ่านทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมนี่ก็เป็นขั้นตอนการทำงานใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคือประสบการณ์ของคุณภาคภูมิที่ได้สอนมาเยอะเนี่ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะและนี่ก็คือที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราค่อยกลับมาสัมผัสกับเนื้อหาด้านในกันต่อค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีกลยุทธ์เด็ดจากคุณภาคภูมิมาฝากกันด้วยค่ะ Read Around.